สวัสดีครับ ทุกคนทุกหม่องทุกบอลที่กำลังเบิง กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ครับ มื้อนี้พามา เบิ่งงัว อยู่บ้านเขียวฟาร์มครับ ประเภทไทยหนา ขาดีๆครับมื้อนี้ ต่อจากนี้ไปพี่น้อง กสิหูราคาไปพร้อมกันนะครับเนาะ สำหรับพิกัดครับอยู่บ้านเขียวฟาร์มครับ บ้านนาคา ตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับอยากได้ก็เข้ามาเบิ่งด้วยครับเด้อ หรือมักเราเบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นให้ครับ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ กสิพา พี่น้องไล่เบิ่งราคาครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีไอช่องอนันต์ออนทัวร์ทุกท่านนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี บ้านเขียวฟาร์มทุกท่านหรือท่านผู้ชมทุกท่านนะครับบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับผมมื้อนี้ก็มี ของดีมาฝากคือเก่านะครับผมงามงามเป็นตะเลี่ยงนะครับผมก็สิมื้อนี้ก็สิเป็นแม่สาวแล้วก็ อนาคตพ่อพันธุ์ชุดตั้งฟาร์มนะครับผมหนึ่งชุดนะครับผมแม่นครับกะ เมาก็คือเก่าครับ
เอาหมอมาฝากพี่น้องของเราครับปอปันสันครับ พี่น้องมีอยู่สองแบบนะครับนี่เป็นเมาผ่านะครับ มีเมาผ่าตัวนี้ราคาอยู่ร้อยสี่สิบบาทนะครับ ตัวนี้เป็น อ่า เมาหนังแท้นะครับนี่อยู่สามไซส์ เอส เอ็ม แอล ตัวนี้ราคา ห้าร้อยบาทนะครับอ่าส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องนี่คือพี่น้องอยากได้คุ้มนะครับกะมีมาฝากครับแล้วก็ในการรับประกันของเฮาในการรับประกันงัวนะครับกะรับประกันสากลหนึ่งเดือนนะครับว่าจะเป็นดูคางหางดอกขาโตขาถอนเรื่องของหางดอกนี่เฮารับประกันตลอดชีพครับแล้วก็พวกสะบือตุนพวกมดลูกเงียบจังซี่สำหรับงัวทองเฮาที่ตรวจอุลตราซาวด์ก่อนนะครับก็มีคลิปให้พี่น้องนะครับสำหรับงัวทองนี่คือการรับประกันของเฮาครับพี่น้อง พี่น้องมั่นใจได้ครับพี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงอย่าลืมครับมาครับบ้านเขียวฟาร์มนะครับ
กับ
พี่น้อง
เบอร์
เบอร์
ก็
ช่องทางการติดต่อครับ
โทรศัพท์นะครับก็
เอ่อศูนย์หกสี่ครับ แปดสี่เก้าสองเก้าหนึ่งสองนะครับเบอร์เจปัดนะครับ เบอร์สาวแหล่นะครับไอ ศูนย์ไอ เก้าแปดครับสี่ศูนย์แปดเก้าสามแปดแปดครับ
มื่อนี้คือเห็นสาวแหล่ครับทางไหนนี่คนทำหาอะไรเนี่ย
แม่นครับ สาวแหล่
ยากเอาเข่าขึ้นเล่าครับ
โอ
เขาขึ้นเล่าว่าท่านเจ้าเข่าครับ
<laughs> หมดแล้วเนาะ
แม่นครับ
เอาครับพี่น้องหลังจากฤดูกาลเก็บเกี่ยวสิ้นสุดลงแล้วก็น่าจะหางบไปเลี้ยงเลี้ยงงบไปเลี้ยง
ไปให้เขา แม่นครับ แม่นครับ
ในได้ไทยหน้าหนามงามมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
ครับเพื่อจะว่าเป็นการเสียเวลา
มีให้เลือกมากมายครับ
เบอร์แรกแห่งมันครับ เร็ว
โอ้มาเบิ่งเบอร์ที่หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งครับผม
อ่ะพี่น้องอยากได้งัว
แม่สาวครับ
พันธุ์ดีๆไทยหน้าหนาเด้อครับเด้อป้าดโค่นหางใหญ่ๆจังซี่ครับเนี่ย
แม่นครับ
เป็นลูกพ่อได้ครับ
ไอ้ลูกสาวเคฟหกแปดครับ
ลูกสาวเคพวกเป็ดอายุหลายปานใด
อายุได้สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือนความสูงเด้ครับ
กะร้อยสี่สิบบวกครับ
อืมโอ้พี่น้อง
แม่นครับ
สูงร้อยสี่สิบบวก
แม่นครับ
เอาพี่น้องอยากได้เด้อครับโทรมาเด้อครับเพราะเปิดราคาหลายปานใดครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้สามหมื่นสองพันบาทครับ
นี่พี่น้องเอา
ต่อรองได้นะครับ
มาเบิ่งบัด บาด
ตัวดีตัวงามนะครับ
เคเอฟ
แม่นครับ
เออบ่ใครพอกันมักง่ายเด้เนาะ
แม่นครับ
ประเภทอัน แม่พันธุ์ลูกสาวเคเอฟนี่
เป็น ครับเป็นเกียรติงัวงามครับบ่เป็นราคางัวเนื้อนะครับ
อืมอ้าวคุยหลังดำตัวนี้ไหม
แม่น แม่นครับบดจัดๆครับ
หน้าตาแต่ว่าเขาสิมีเนาะ
ครับผม
มีเขาจักน้อยครับ
ออกเขา แม่นครับ
ท้ายนี่อู้พี่น้องหนาคักอีหลีเด้
นะครับแม่น
คุณอาท้าย คุยหลังดำตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
เครื่องนี่ดำปื้อๆ
ดำครับ
อืมดาบข้างหน้าตัดเลยพี่น้อง
แม่นหูเชื่องนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้เบิ่ง
อู้ชุดนี้ไหม
นี่ครับ
รู้สึกว่าสิหนาคัก
แม่นครับนี่
เป็นงัวหนังหนาครับงัวดูกหมูด้วยนี่เนาะ
หัวลูกหมูครับ
ป้าดพี่น้องหนังหน้าหนา
นี่ครับผู้ใดหาเห็ดแม่บอกนะครับ
เอาไปเป็นพันเนาะ
แม่น แม่นครับ
เอาไปนอบเอาไปเป็นนอบเป็นแนวได้พี่น้องเด้อนี่
แม่นครับนี่
ราคานี่ก็
ต่อรองได้ครับแม่น
ต่อร่าง ต่อร่องนี่เนาะ
ต่อรองได้แม่นครับ
การส่ง
หูเชื่องครับ แม่น มีบริการส่ง
อ่า
ทั่วไทยคือเก่าครับพี่น้อง
ทั่วไทยคือเก่าเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
คุยกันเอา
แม่นครับ คุยตกลงราคากันได้
อ่ะ พี่น้องเห็นเราเบิ่งเราเด้อครับเบิ่งข้อนี่นะหนาครับ
แม่นครับ นี่แหละครับแม่น ตัวดีตัวงามครับ
โอ้ขาซื้อเอียดเหลียดว่าขาไหม น้ำลางเงา คุณอ่ะโอ้เด็บโอ้ติดดำคอ นี่คือเบอร์ที่หนึ่งนะครับถ่ายด้านหนานี่ครับนี่
แม่นครับแม่นครับ ตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แม่นครับ แม่น
เหมือนเนื้อเบอร์ที่สอง
แม่ตัวที่สองกับแม่สาวครับ
เบอร์ที่สอง แดงจึ้งคืง
ไอ้ลูกสาวเคฟสามหนึ่ง
อ๋อมีใบทุกตัวเนาะที่ว่ามาเนาะ
มีครับ ตัวใดไอ้มีเอกสารก็บอกว่ามีนะครับ ตัวใดบ่มีก็บอกว่าบ่มีนะครับผม
อายุรายไปไหนครับ
ตัวนี้ได้สิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือนควม
แต่ว่าสิบสี่พันนั้นเริ่มสิเป็นสัตว์แล้วเด้พี่น้อง เห็นเมียก
โอ้เป็น
สังเกตเบิ่งนี่
เป็นสัตว์ไว้เป็นสัตว์ไว้โอ
มีเมียกออกแล้ว
้
เริ่มสิเป็นประจำเดือนแล้ว
อืมเป็นเมืองเมืองแล้วครับเครื่องเพียดเพิ่น
แม่นครับ แม่นครับ
ความสูงนี่เท่าไหร่ครับนี่
ก็ เบียดร้อยสี่ก็
อืม
แม่นครับ บวกลบครับ
เบอร์ที่สองนี่เขาเปิดหลายไปเลยครับ
แม่นครับ เบอร์ที่สองเปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน
แม่นครับ
นี่พี่น้อง
ตัวดีตัวสวยเลย
เบิ่งหัวตัวนี้หัวใหญ่เนาะ
แม่นครับ ปันหัวเลือดลอยไปแล้วครับ
หัวใหญ่หนางามใบหูสวยครับ
แม่นครับ
มือคอเล็บแข้งขาด้วยครับ ขาตรง
แม่นครับ
ข้อนี่หนาๆเลยเนาะ สีนี่แม่
แดงซ้ำบ่มี
แดงงามผักเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
อยากได้งวดแดงครับราคาเบาๆ
แม่น
ได้สด
หูเชื่องนะครับ
พุ่นอาท้ายไหม
แม่นครับ
นมสวย
นมงามครับ
ถ่ายดีถ่ายงามครับถ่ายนาขาดี
แม่นครับ ขาใหญ่
อืมนี่คือเบอร์ที่สองนะครับเด้อลำตัวยาวอาหลาดเนาะพอนี้เนาะ
แม่นครับ ครับ
อ่าหูนี่เพิ่นดำมากหลายเด้ครับขอบหูนี่เพิ่นใบหูนี่ดำหลายเด้
บด
หน้าใหญ่เป็นง้อผู
แม่นครับ
ตัวนี้เนาะ
ตัวงาม ตัวงามพี่น้อง
น้ำลางครับพี่น้อง นมสวย อืม แดงคักเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับแดงครับสาม
ท้ายหนาทุกตัว
แม่นครับ
เบอร์ที่สามครับบัดนี้
เบอร์สามเป็นแม่สาวหัวโล้นคือกันนะครับลูกสาวอเมริกา
อืม
แม่นครับ
ลูกสาวอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าโลน
แม่นครับ ครับ
ตัวนั้นก็โลนตัวนี้ก็โลนเนาะ
ครับผม
อายุเท่าไหร่ก่อน
ได้สิบสี่เดือน
สิบสี่
ไล่กันเลยครับแม่นครับ
ความสูงครับ
กะเบียดร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบพุ่นครับ
อืม
บวกลบ
ประมาณนี้เนาะ
แม่นครับแม่นครับ
ราคาครับเบอร์สาม
สองหมื่นหกพันบาทครับ
พี่น้องสองหมื่นหกพันเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
นี่เป็นแม่พันธุ์
ต่อรองได้นะครับผมนิดหน่อยบ่ได้ห้องเพื่อหลายนะครับ
พุ่นอะถ่าย
แม่นครับ
พุ่นอะโคนหางลำหางตรง <coughs> ขาดีทุกตัวเลย
แม่นครับนี่
ขาตรงดีข้อหนาครับหนา ใบหูดำขอบตาดำ
ครับแม่นครับ
นี่หน้าตาเพิ่นนอกตั้งเนี่ยตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
สีแดงสวยเลย
แดงสวยแม่นครับ
ลำตัวยาว เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งมุมไกลๆเต็มๆตัวเพิ่นนำ
แม่น ตัวนี้สิมีปานหน่อยหนึ่งอยู่อยู่นี่เด้อพี่น้องนี่
ทางไหนครับ
อันนี้บอกบอกพี่น้องนี่
นมบ่มีติ่งเนาะอ๋อปานทองปานเงิน
หน่อยหนึ่ง แม่น แม่นครับแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกครับมันเนียนเข้ากัน
อืม
มันสีเนียนครับเนียนเข้ากัน
นี่แหละมีปานนี่แหละมันค่อยดี
แม่นครับ
จำง่าย
<laughs>
<coughs> นี่คือเบอร์ที่สามครับ
แม่นครับ
แต่ว่า
เบอร์ที่สี่
โอ้เบอร์ที่สี่คนหางไหม
ลูกสาวสติงเล่ครับ
ลูกสาวสติงเล่อายุรับเลยครับ
สิบสามเดือน
ลูกสาวสติงเล่
สิบสองสิบสามเดือนครับตัวนี้นะครับ
ว่าโลนแต่งเนาะ
หัวโล้นแต่งครับแม่น
สิบสามเดือน
ยกยกเหรอครับงัวแม่นนี่แม่น
เอ่อความสูงครับแม่นี่
กะ ร้อยสี่สิบบวกลบครับ
อืมเห็นเห็นเนาะ
แม่นครับ เห็นอยู่หรอครับไล่กันเลยครับงัวชุดนี้
โอ้ ถ่ายขึ้นยกครับแก
แม่นครับงัวตัวนี้ยกดีดีพี่น้อง
ถ่ายยกถ่ายเปิดด้วยครับตัวนี้
แม่นครับ
ถ่ายเปิดบานเปิงเซิงยกขึ้นดี
ตรงนั้น
ราคาเบอร์ที่สี่นี่รับไปเลยครับ
ไอ้สองหมื่นหกพันบาทครับ
อ่าสองหมื่นหกพัน
ครับตัวนี้สิมีห้อยเสือกหัดขาหน่อยหนึ่งขาหลังแต่ว่าหายแล้ว
อ่า นี่นะครับเด้อ
อันนี้คือแกล้งกันไว้ นะครับแม่น
นี่คือเพิ่นน่าจะของเสียกเนาะ
แม่นครับ ครับผมแจ้งแจ้งพี่แจ้งน้องมาน้ำเจ้าของเก่าพุ่นนะครับ
หมุนไปหมุนมา อืม แต่ว่าหนานี่งามเลยตัวนี้เนาะ
นี่ งามครับตรงงาม
ขอบตาขอบหูดำทุกตัวครับ
ครับ โบด
ท้ายนี่อู้ตัวนี้โค่นหางนี่ครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งโค่นหางเลยครับสะอ่อน
เดี๋ยวก็เบียงมาให้นี่เดะ
ผู้มัก
แดดออกแล้วครับบัดนี้ เบิ่งสีจริงๆหมดครับนี่
<laughs> ผู้มัก แบบนี้โค่นหางนี่เนาะ
แม่น
สวยๆครับนี่ครับนี่พอแข้งขาเล็บด้วยครับเด้อนี่ สภาพ นมนี่ก็บ่มีติ่งเนาะ บ่มีติ่งจักโตด้วยครับเด้อนี่
ตรงนี้ครับ พี่น้องคอยสอบถามนะครับเรื่องนมแม่นเดี๋ยวสิเบิ่งให้
อืม อืม
<laughs>
โอ้พอนี่ ยกดีเนาะยกเพอเวอร์ดี
แม่นครับตรงงามยกดี
หนึ่งสองสามสี่ครับพี่น้อง
แม่น
เป็นงัวสาวสายเลือดดีๆ
ครับ
ท้ายหนาทุกตัวพี่น้องขันอยากได้กันทั้งหมดก็โทรมาต่อ เหมาไปเลยเนาะ
แม่นครับ
หรือมักตัวใดก็ แยกให้ทุกตัวครับ
แม่นครับ
ครับต่อมานี่เป็นเบอร์ที่ห้า
เบอร์ที่ห้าครับ ไอ้ลูกสาวช็อกโกแลตครับ
อืม มีแต่พอดีๆครับลูกสาวช็อกโกแลตโอ้น้ำรางนี่
แม่นครับลูกสาว ช็อกโกแลต เดี๋ยวผมเอาออกใส่เดียดให้เบิ่งจักหน่อย อยู่ห่ม
น้ำรางแม่พี่น้องน้ำรางหนาครับเด้อตัวนี้
อันนี้เบอร์เบอร์ที่ห้านะครับ
เบอร์ที่ห้าครับ
ซ้ำกันกับหมูด้วยครับนี่
โอ
แม่น้
มันรุ่นเดียวกันเลยตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
เมืองไทยครับบันเบิ้นขาใหญ่ทุกตัวเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย
แม่นครับนี่ นี่ครับนี่นี่พี่น้อง
อายุจักเดือนครับ
ได้ตัวนี้ก็สิบสองเข่าสิบสามเดือนนะครับ
อายุสิบสองเข่าสิบสามความสูงกับประมาณ
แม่นครับ ร้อยสี่สิบบวกลบครับเห็นครับแม่น
เห็น เบอร์ที่ห้าเปิดราคาซ้ำใดครับ
สองหมื่นห้าพันบาทครับ
นี่พี่น้องราคานี่สวยๆครับสองหมื่นห้าพัน
แม่นครับ
เบอร์ที่ห้าเลยครับเด้อ
นี่ครับ
มันมีหลายเหลี่ยมหลายมุมโอ้น้ำรางไหมนี่เนาะ
แม่นครับ ครับมันบ่อ้วนปานใดบ่ทันอ้วนเต็มๆนะครับคันแม่นอ้วนเต็มๆนี่แม่บักใหญ่ครับเนี่ย
เออ อืม บ่แม่นราคานี้อีกเนาะ
แม่นครับนี่
พี่น้องหาไป
ดูกใหญ่ครับ
เอาไปหากำไรไว้ๆนี่กับแบบนี้เนาะ
แม่นครับ
พุ่นนะ เด็บ
<laughs> เหี่ยวใส่กล้องให้เบิ่งพร้อมบัดนี้
อืม
นี่ครับ
ผมมักจะน้ำล้างมันแหละครับตัวนี้มันมันหนาดี
นะตัวดี
เพื่อ
หูเชื่องพร้อมนะครับ
ย้อนอ่อนต้นเลยเป็นตา
แม่นครับ
เป็นตาให้ลูกงามหนาก็สวยด้วยเนาะ
นี่ครับ แม่นครับหน้าสวยหัวโล้นธรรมชาติ
แต่ว่าเขาเขาเขาหล่นมันบ่
โล้นธรรมชาติครับ
อืมหัวหล่นธรรมชาตินะครับเด้อตัวนี้
แม่น แม่นครับแม่น
เบอร์ที่ห้านี่
แม่นครับ
มันมีตำหนิจากหม่องหรอกครับ
บ่มีครับบ่มีพี่น้อง
น้ำรางเพิ่น
แม่นครับ
เบอร์ที่ห้าเนาะ
แม่นครับ
ครับต่อมาครับสาวน้อยๆเบอร์ที่หกครับมาพบมาพอกับปอปันสัน
ครับ พอปันสันครับ ครับผม
เพิ่นสิพาเบิ่งราคาเนาะ
เอางัวแม่สาวน้อยมาฝากครับพี่น้อง
อืม
นี่ผู้ใดกำลังหางัวรุ่นนี้ครับ
อายุหลายปานใดครับ
อายุก็อายุแปดเดือนครับตัวนี้เป็นลูกสาวของพริกแดงนะครับ
แปด ลูกสาวพริกแดงอายุแปดเดือน
แม่นครับ ผู้ใดหางัวรุ่นนี้ครับพี่น้อง
อ่ารุ่นตั้งฟาร์มเนาะ
แม่นครับ
รุ่นใหญ่ไปไป
ไงไว้ๆนี่ครับ
เบอร์ที่หกนี่เปิดราคาหลายปานใดครับ
ราคาเปิดไว้ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
นี่พี่น้องหนึ่งหมื่นกว่าเจ็ดพันห้าร้อยนี่ก็
แม่นครับ
ต่อรองได้อีกอยู่เนาะ
แม่นครับ
มาเบิ่งถ่ายครับโอ้ถ่ายลามดีเด่นเมีย
แม่นครับ
ถ่ายลามดีขาดี มาเบิ่งไอ้ ค้นหางพี่น้องโอ้ค้นหางไง
คุณหางใหญ่ๆเลยครับ
โค้งหางไงล้มหางตรง
ทำฝ่ามือพุ่น
เบิ่งเดียมนี่ครับเลี่ยมนี่มี มีด่างมีเปี่ยวบอบอมีนะครับเนาะ เหลี่ยมนี่ขาซื้อเหยียดดี
แม่นครับ สีแดงเก็บๆเลยครับพี่น้องโบดพร้อม
สีแดงสวยๆ ติดดำผลถ่ายโอ้ถ่ายใหญ่ดีเนาะ
แม่นครับ
ถ่ายใหญ่อุ้มลุ่มดีเพิ่นนี่เนาะ เป็นตาให้ลูกงาม
เป็นอนาคตแล้วครับเป็นแม่บอกครับ หาได้หางัวรุ่นนี่ทีครับ ราคาก็บ่สูงครับพี่น้อง
หมื่นเจ็ดห้าร้อยนี่เนาะ ต่อรองได้
ซื้อไปเลี้ยงก็ง่ายซื้อไปขายต่อก็ดีครับ
เลี้ยงง่ายขายของ
แม่นครับ
ลำตัวนั่งหนาดี
แม่นครับ
เบอร์ที่เจ็ดครับ
เบอร์ที่เกียรครับนี่ครับ ผู้ใดมักแบบ
เบอร์ที่เจ็ดเดี๋ยวโอ
ฝรั่งฝรั่งครับพี่น้อง้ถ้าเป็นคนนี่เป็นฝรั่งครับ
ขาแม่นเสาปูนนาหาเอารถขาไหม
ของแปลก แม่นครับ
เหลี่ยมสวยครับตัวนี้
ตัวนี้ แม่นครับ
ท้ายดีเหลี่ยมสวยลูกพ่อได้ครับ
ตัวนี้อ่าบ่มีบ่มีใบบ่มีหลอดนะครับ
อื มหนังหนา
แม่นครับหนังนี่โป้ย่อยตะสะพี่น้องครับ
ข้อนี่ย่นเลยครับข้อนี่ จักเดือนครับ
ตัวนี้ก็อยู่ประมาณเจ็ดเจ็ดแปดเดือนคือกันครับ
เจ็ดแปดเดือน
ครับ
งัวดอน
พี่น้องเห็นตะคุ้ยดอนครับนี่งัวดอนครับพี่น้องของแปลกครับฝรั่ง
พุ่นอ่ะ เออผสมฝรั่งมา
แม่นครับ
สัมพ่อมันงาม ราคาเปิดเท่าไหร่ครับ
ราคาเปิดอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ
อ่ะหนึ่งหมื่นหกพันครับหนังหนาๆครับพี่น้อง
แม่นครับ
หนังหนาขาดีขาตรง พูด
งามอีกแบบหนึ่งนี่ครับ
เออเออ <laughs> ไทย
งามไปอีกแบบครับพี่น้องผู้ใดมักของแปลก้
โอ ไทยผสมอย่างหนอก็ตัวนี้น่าจะผสม บีบเพื่อ
ก็มีส่วนครับ
เนาะ
แม่นครับ
บ่แม่นแม่เพิ่นสิเป็นง้อหู
แต่ว่าแม่เพิ่นโอ้ใหญ่เลยครับเป็นแม่นครับงูพันใหญ่เลยครับสูงประมาณร้อยห้าสิบแม่นครับ
ง้อหูบ่ เออถ่ายไหมพี่น้องเบิ่งขาไหม อยาก <coughs> ขาใหญ่อีหลีครับง้อหน่อยตัวนี้
ขนาดงัวน้อยซ้ำนี่เบิ่งแข้งขาเลยครับถึงยาวถึงใหญ่ครับพี่น้อง
เนาะแข้งขา น้ำลางอู้เด็ดๆเลยเนาะ
แม่นครับ
เอ้ามักแบบนี้ก็ต่อมาเนาะเบอร์เจ็ดเนาะ
แม่นครับผม
อืมน้ำโตใหญ่หนาเออเอาท่า
นี่ครับ
เบอร์แปดครับสีขาวจูนพูน
เบอร์แปดครับนี่ สีขาวเท่าโบสพี่น้องผู้ใดมักสายเท่าโบสครับ
ติดเครื่องดำ
แม่นครับ
นี่
หนาๆเลยครับพี่น้อง
อายุซ้ำไหนครับแม่นี่
อายุกะไล่ๆกันนี่แหละครับ
ความสูงกับสูสีเนาะ
แม่นครับความสูงสูสีครับ
ความสูงน่าจะเห็นร้อยสามนี่แหละเนาะ
แม่นครับเบียดเบียดเบียดแล้วครับแม่นครับ
สิเขาร้อยสามนี่ละ ท้ายก็หนาดี บ่หัวลูกพ่อใดบ่ครับ
บัวครับตัวนี้บ่มีบ่มีประวัติครับ
ครับเบอร์เบอร์แปดนี่เขาเปิดราคาหลายปานนี้ครับ
ราคาหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นหกพันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับหนาๆเลยครับพี่น้อง
โอ้พวกนี้ยืนปันมา
นี่ครับยินดีครับ
<laughs> ยืนปันมาสิเตรียมท่าสิแลนนะพุ่นอะ เอาครับสีดีสีนวลสีสะอาดตาดี
แม่นครับ
พี่น้องผมมักงัวขาวกับบืดว่าอยากครับบางคนมักขาวบางคนมักงัวดำ
แม่น มักมือกันครับ
มาเพื่อกันเนาะ
แม่น
มาขาวแบบหนาๆเด้อครับเด้อนี่ โพน ลำต้นยาวๆนี่เอาทรงลูกดีดอกเนาะเบิ่งจากโคนหางไงไหม
แม่น แม่นก้นหางไงครับแข้งขาไง
โคนหางไงเครื่องดำนี่ครับอ่า ครับราคานี่ก็ ต่อกันมาเบอร์ที่แปดนาะครับเนาะนี่
ครับผม ราคาก็เป็นเตาไปเลี้ยงครับหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ
อืมราคาสวย
แม่นครับ
ต่อมาเบอร์ที่เก้า
เบอร์เก้าครับ
เด็กน้อยตัวนี้
แม่สาวน้อยครับนี่เฮ็ดเขาให้แล้วเด้อพี่น้อง
อ๋อแต่งเขานี่
แม่นครับ
อาทิตย์ก่อนต้นนี้บ่
แม่นครับ
นี่นี่ครับแต่งเขาไว้แล้ว
ก็เริ่มจะแห้งแล้วนะครับ
เออเริ่มแห้งแล้วเบอร์ที่เก้านี่ลูกสาว
ตัวนี้เป็นเป็นลูกสาวฮุตตันนี่ครับ
ลูกสาวของฮุตตัน
แม่นครับ
อายุประมาณ
อายุก็ประมาณเขาประมาณสี่เดือนห้าเดือน
สี่ถึงห้าเดือน
นะครับ แม่นครับ
เปิดราคาไว้หลายเลยครับ
ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันครับน้อยๆ
ครับผม
ราคาก็น้อยลงมาแต่ว่า
แม่นครับแต่ว่าอนาคตไกลครับ
แต่ว่าลำตัวดี
แม่นครับ
ถ่ายบ่น้อยเด้ครับถ่ายหนาได้บัดนี้
ให้หนาหรือฟึดครับ
ราคาบางแต่ว่าถ่ายหนา
แม่นครับ
มึงค้นหางครับพูนอ่ะยืนเท่แท้เลย ยังเป็นเก้าเนาะ
แม่นครับ
คอขาเล็บดี นี่ครับ เล็บนี่ถือว่าสักเด้อ น้ำล่างเพิ่นพูนน่ะ หน้าตาโอ้หน้าสวย ลำตัวหนาตึบครับเพิ่นนี่
แม่นครับ
งัวน้อยงัวน้อยครับเบอร์เก้า
อนาคตไกลครับ
เบอร์ที่สิบ
ต่อไปเบอร์สิบ
แม่นงัวผู้
เป็นอนาคตพอพันธุ์ครับ
เอาเป็นซุ้มพอพันธุ์หรอปะเนี่ย
แม่นครับ
หอดบ่เบอร์
สายเท่าโบดเลยพี่น้อง
เออนี่
ตัวนี้เป็นลูกไส้ของหุดตันนะครับ
อ๋ออันนี้ก็ลูกสาวคนตันที่กัน
แม่นครับอายุได้สิบเดือนแล้วครับ
นอกตั้งโจโก้ตัวนี้
แม่นตั้งโจโก้ครับ
นอกตั้งโจโก้อายุสิบเดือน
แม่นครับ
นี่พี่น้อง
ผู้ใดมองหาอนาคตพอพันธุ์ครับ
เพิ่นนี่เลยจี
แม่นครับ
เปิดราคาหลายไหมครับ
ราคาตัวนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
อ่านี่ ผมมักสีแบบ เท่าๆจักหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ออกสีเท่าๆไปเลยครับขาวๆดำๆแจมกันนิดๆนี่ นี่ครับ
นั่นนะครับนอกตั้งจูกู้เลย
ถ่ายหนาขาใหญ่เด้ ขาใหญ่เล็บดีโค่นหางคนละพี่น้อง ใครก็หำใครหำก็ดำเสมอดีเนาะใครหำเนาะ
ครับ
นี่คือเบอร์ที่สิบเนาะ
แม่นครับ
ต่อไปครับ
ต่อไปเบอร์สิบเอ็ดครับ
เบอร์สิบเอ็ดอีกอนาคตพ่อพันธุ์
แม่นครับหน้าขวดพอพันธุ์อ่าตัวนี้เป็นลูกของพริกแดงนะครับ
สีแดง โอ้ค่ะ
อายุได้ อายุได้เก้าเดือน
อายุเก้าเดือนขาใหญ่ดีท้ายดีไข่หำดำดี
แม่นแม่นครับ
องศาเขาทา
แม่น
ความสูงกับประมาณ
ความสูงกับเบียด เบียดเบียดแล้วครับร้อยสามสิบครับแต่ว่ากะเฮากับตีตั้มไว้นะครับพี่น้อง
อืม ละ เออ ครับผมราคาเปิดซ้ำไหนครับ
ราคาเปิดอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน
แม่นครับ
ผู้อยาก หาพอพันไปคุณไม่เป็นทับเนาะ
แม่นครับช่วงนี้บ่อึดหยาอึดเฟี้ยงหรอกครับพี่น้องเอาเข่าออกแล้ว เอาไปปล่อยไว้เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอนาคตพอพันธุ์ครับ
อืม ให้ทำ เล็บคอ เบอร์สิบเอ็ด
ครับผม
เบอร์สิบสองเนาะ
ครับเบอร์สิบสองครับ
เบอร์สิบสองเป็นสาว
เป็น เป็นชุดตั้งฟาร์ม
ชุดตั้งฟาร์ม
ครับสามตัวครับพี่น้อง
เบอร์สิบสองนี่เปิดราคาสามตัวได้พี่น้องเด้อ
แม่นเปิดราคาสามตัวครับ เป็นตัวเมียทั้งหมดครับ
เป็นตัวแม่ทั้งหมดทั้งสามตัวอายุกับประมาณ
ครับ อายุก็ประมาณเจ็ดแปดเดือนครับ
อืม เจ็ดถึงแปดเดือน
ตัวนี้
สามตัว
ส่งฟรีร้อยกิโลเลยครับ
อาชุดนี้ส่งส่งให้ฟรีอีกร้อยโล
แม่นครับ
ชุดเบอร์สิบสองนี่เนาะ
แม่นครับผู้ใดมักสี แปลกๆก็มีคือกันครับในชุดสามตัวสีแดง
อืม สีเม็ดบักตาลก็มี
สีน้ำตาลสีน้ำตาลก็มีครับ
ความสูงกันเลียกันประมาณร้อยสี่ร้อยสี่เขาร้อยสามเนี่ยเนาะ
แม่นแม่นครับ แม่นครับ
เอาร้อยยี่สิบห้าหลุดเนาะ
แม่นร้อยยี่สิบห้าบวกครับ
อืมร้อยยี่สิบห้าบวก ราคาสามตัวนี่เปิดร้านไหมครับ
เปิดราคาอยู่ที่สามหมื่นสองพันบาทครับ
สามหมื่นสองพันครับสามตัว
ครับผม
อ่าพี่น้อง โทรมาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวทั้งสามตัวได้ดิ
นี่แหละครับเอาไปปล่อยผู้ใดมีทีครับไปปล่อย
ครับ
ไปสวนครับหรือว่าไปปล่อยไว้หน้าครับล้อมดีๆแม่นครับ
หุ้น หุ้นกันก็ได้เนาะ อืมโอ้ ได้ไปสามตัวใหญ่ขึ้นมาพร้อมกันทับพร้อมกัน
นี่ จัดมาให้พี่น้องครับ
ออกลูกพร้อมกันในสามตัวนี่
โอ้อัญญะเลยเหรอครับ เรียนเที่ยงกันเลยครับคนออกลูกมานี่
<laughs> หลายตัวดิ
สิหลายตัว
นี่คือเบอร์สิบสองครับ
ครับผม
ครับพี่น้องเดินทางมาถ่ายคลิปครับ
ครับ
ทางบ้านเขียวฟาร์มเฮามีหยังฝากตอนพี่น้องบ่
ฝากคือเก่าเหรอครับบ้านเขียวฟาร์มครับผมผู้ใดหางัวเลี้ยงนะครับผมก็ฝากพี่ฝากน้องอุดหนุนแน่เด้อครับ
แม่นครับ
แม่นครับ
ช่วงนี้หญ้าเบิดพี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงมาเบิ่งเลยครับมีอ่าหลายอ่าตัวให้พี่น้องเบิ่งว่าสิเป็นพวกแม่สาวนะครับหรือว่าสิเป็นอนาคตพ่อพันธุ์นี่ก็มีให้ให้เลือกมากมายครับ
แม่นครับหรือว่าโทรมาสั่งก่อนก็ได้นะครับหรือว่า
แม่น โทรมาสอบถามก็ได้
add ไลน์กับเบอร์นะครับ
แม่นครับ
ด้านล่างนะครับผู้ใดสนใจนะครับผมหรือว่าที่เขามาชมก็โทรมาถามทางได้ครับแต่ว่าจับพิกัดมากับบ้านนาคาตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับผมก็
แม่นครับ ครับ
เขามาชมหน้าคอกได้นะครับเบิ่งตัวจริงได้ครับแม่น
แม่นครับ
ครับผม
ครับมันจะสิได้เลือกหลายเนี่ยเพราะว่างัวเขาออกตลอดนะครับผม
แม่นครับ
อืม
แล้วก็ผู้ใดหางัวเนื้อนะครับมีบุญมีงานงัวเนื้อคือจังซั่นนะครับงัวเนื้อ
นี่ครับ
โอ้หามาฝากพี่น้องเพื่อน
หามาฝากครับ
ครับนี่ อันนี้เพิ่นก็สั่งไว้นะครับ
นี่ครับพี่น้องเบิ้งให้เบิ้งครับ
โอ้ปัน
ข้างน้อย
ตาสร้างเลยสูงถึงร้อยหกสิบบ่
อันนี้พี่น้องเพิ่นสั่งไว้แล้ว
ก็ร้อยหกสิบกว่าครับส้นสูง
อ๋อ
แม่นครับ
พี่น้องที่นี่เพิ่นหางูเนื้อให้ก็มีเนาะ
แม่นครับงัวเนื้อครับอันนี้
แม่นครับ
มีงูเนื้อแล้วก็มีงูน้อยชุดตั้งฟาร์ม
แม่นครับ
แม่น
งูสาวแม่พันธุ์โอ้ใหญ่อัน
หัวเถิกร้อยขุนกับนี้นะครับผู้ใดสนใจ่ก็สอบถามมาได้
เอ อ
แม่นครับ
นะครับผม
มาสอบถามมาเนาะ
แม่นเพราะว่ามีงัวเขาออกตลอดทุกมือครับอยู่นี่ครับ
แม่นครับ
มาใหม่ก็มี
อืมเอา
จังสั้นละครับผมพี่น้อง
ครับ
ครับครับครับ
กับฝากแค่เด้อครับผม
ครับก็ขอบคุณ
ครับ
นี่ก็
หลายๆครับ
ขอบ ครับขอบคุณพี่น้อง
ครับผม
สวัสดีครับ
ทุกคนเด้อครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับผม